ตืดตืดตืด
นั่นนะเป็ดนะ
ตืด
มึงดูไก่น้อย
คือบ่เห็ดน้ำนี้ตืด
นะไก่น้อยนะ
ตืด
เห็นดูไก่น้อยนะ
ตืดตืด ตืดนั่นนี่นะ
ยังตืดๆนะ
เอากระแพงเห็นนะ เจ้า
เพลงมันตืดตืด
นี่นะ
สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน
เก่งเนี่ย
ทักทายสบายดีน้องเนยมารายงานโต่วพ่อนลำให้ป้าลุงเบิ่ง
นี จะเบิ่ง
อืม เอออ่ะ
แล้วผ่อนตืดๆนี่นะ
งามเด้อมีเยาะมีหยังอีกพูนเอออ้าว
สอง
<laughs> สองสาว
เบิ่งดูเบิ่งเอื้อพ่อดูครับ
เอาเอาเบิ่งเอ้ยพ่อนเด้อลูก
อันนี้
พี่เบิ่งเอื้อพ่อนะมึงน่ะเห็นยังนะ
ผู้
เอื้อเห็นยังนะ
เออ
ผู้ อ้าว เฮ็ดหยังอีกเฮ็ดอะไรอีกบัดนี้
เบิ่งก็ได้
อันนี้ แบบที่หนึ่งคือตอนช่วงเราเล่นเล่นน้ำถ้าถ้าอีหนดนะช่วงเราน่ะ
พากันผ่อนบ่
น้ำกู้นั่นเลย
อืม
ใส่เด้อันนี้เด้
อันนี้ กันนี่
เมนูตอนเช้าของเฮามื้อนี้
แล้วกันนี่
บ่ได้เพิ่นกำลังทอดไข่ให้
นี่พี่น้องเมนูเฮา
ลูกไปสิได้แต่เด้
หนึ่งยอดบักบวบแล้วก็ผักบุ้งน้ำเนาะ
เราเป็นเงิน
นึ่งเด้อพี่น้องบ่ได้ลวกถ้าลวกมันสีสันมันสิงามแต่ว่านึ่งนี่ ใส่ แจ่วปลาแดกโอ้แมงวันก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย น้องบอกว่าแนะนำกลางมุ้งเลยปาดโถ มุกแจ่วปลาแดก อาหารตอนเช้า แจ่วปลาแดก นึ่งผักเอามาดูพาหมอน ทอดไข่
ไอ้ได้แม่
บัวคำเพลงบัวคำเพลงดอกบัวคำเกิดมา
ดื้อไป
ทำในดอกบัว
อ่ะดื้อดื้อ
บัวคำเกิดมาลำพังใน
กัดเขียวกัดกาดโอ้
ใช่
ดอกบัว
ก็หน่อยนี่เด้
ลองสองคนมันหมดเลยนะ
น่ะกัดอีกแล้ว
สบายดี
ลองลองดูลองพบกัน
อ่ะสบายดีสนุกสบายดีพี่
สบายดี
เกิดมาลำพังใน
น้อง
สบาย
ดอกบัว
มึงดูสองปาก
ดีเด้อ
เกิด
ก็ลูกกู
กัดนิ้วกัด
อืมลองแต่มือ ยืนยืนอ่ะยืน อ่ะยืน
เอ๋คะทำไมไม่เปลี่ยนช่องให้หนูเลยอ่ะ
เพื่อตุงก็ยัง เพื่อตุงตุงก็ยังครับ
อะเธอมา
เอ้ยจ้ะอย่าหาแม่ได้นี่ เด้อก็มือนี่
ชื่อชื่อชื่อแม่ชื่อแม่ ชื่อพ่อชื่อแม่แล้ว
บอบอ no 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 no
No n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 o
หายแล้วกิน
อืม
uh,
อืม
no no no
ไปหาไผ
no
ชี้เร็วมาหาเสียให้ไผอุ้มชี้เร็ว
no.
หาไผให้แม่บ่ น่ะเอามาแม่อุ้มมา ไอ้ยัง โอ้ยแสดงอีกแล้ว
โอ้ยไอเลย โอ้ย
โอ้โอ้เออเออเดี๋ยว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 
มาอยู่ลูกอยู่ เถื่ออะไรเนยนะซ่า
อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องเอ้ย
หาได้กินอะไร
ลวกผักทอดไข่ให้เด็กๆแจ่วปลาแดกมาพริกดิบพี่น้อง
ลายเสียงคือน้องก้อยนะ
กินอยู่เพื่อนน้องนะซ่าเลยกินน้องเนย
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
มาดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
กินข้าวเช้าด้วยพี่น้อง
ป้าลุ
สบายดีเด้อพี่น้อ
ง
งทักทายสบายดีสบายดี
ใส่น้ำมัน
มาในแม่อูมันมากินในแม่
มื้อแรงสิแกงวุ้นเส้นให้กินมื้อแรง
อืม
สบายดีพี่น้อง
ปลากระป๋องบ่
ปลากระป๋องเท่านั้นแหละอาหาร บ่ได้กินโดนแหละลืมล่ะ
กินข้าวเริ่มไม่น้ำพันว่าพอดาว
อืม
พอดาวก็จะมากิน ของเรา ของเราแล้วน้ำ
อืมเห็นที่ข่าวแล้วบัดนี้
เป็นยิบของก็อยากไปแล้วบ่นั่น
พี่น้องมากินข้าวนำกัน
หนึ่งพัก
หนึ่งพัก หนึ่งยอดดอกบวบ
บ่วงบ่เลยอืม
ดูจะช่วยยังชู นิดหน่อย
เป็นบวก
เจียว ไปปะ
อืม อ้าวหัวใครไปถึงหน้าหัวครับผม
ค่ะ
เองตกใจเอง
ถึงหน้าอะไรหัวเขา เป็นหัวอ่ะ
หมดแล้ว
แล้วมันก็เห็นงัว
อืม เรา จะบังโอ้ยอย่าบัง เนี่ยบ่เห็น
มันกระลงกระลงไปแล้ว
ลงห้องแหละ
ตัวของเราเลย
เจ้าหัว ผู้อยู่ห่มผู้ ว่าบ่หัวเขาขึ้นมาทำ เออหัวตัวเองครับ
มองตัวเอง
ไปเที่ยวอยู่
อย่ามากินกันมาหอดกินแบบ
ให้ไปเถอะมาก่อน
เล่นขายมันบ่มาแล้ว
กันจ้ะ
โอ้ยหูแหละบวงเหืองเอาไว้นั่นนี่นั่นนี่
ไป
และอันนี้จังบ่เห็นเอ้ย เอาไปเลย เอาบุไปนี่
เชื่อมตัวเองค่ะ
อ่ายินเสียงจักรจันอยู่เนาะ
อืม
นั่นน่ะ
มันไข่ยังไง
อืม
มันไข่ไว้มันก็ตาย
มันจะชินผสนเลยล่ะ
สิไปส่วน
ไปจ่ายเลย
หากไปโขงนี่บินเสียงบินตึงตึงหักโต๊ะแก่ขนาดเลยว่ะโอ้
มันเจ็บ
เออ
มันสะอุดบ่ห้องเนาะ
กับแมงตะอูดใหญ่ๆนะเด้เดี๋ยวคือจักรจันใหญ่เด้บ่
เอาสร้างประสิทธิ์เอา
มันมาไอ้มันได้มันมันจะอด
ปีปีนี้บ่หลายปีกายนี่กู
สามตัว
เขาไปติดอันนั้นเนาะในดอนฮอนั่นล่ะ
อืม
เขายิงเขาติดอ่ะบ้า
ก็เปิดมาบ่ติดเลย
ปีนี้ตั้งเขามีอีกได้จัง
อืม อ่ะแม่อ้วนคือบอกออกปีน
เข้ามาตัวใหญ่พวก บ่กล้ากินดิบแล้ว
มาขัว
ป่นกินอะไรตะกา
ขัวป่น
ป่นดิบ
ยัง
ต้มน้ำปลาแดกสุกแล้วเทลงบ่
ป่นอยู่อ่ะ
อืม
เดี๋ยว
อะไร
ลูกขอยอยากกินข้าว
ทอดดอกบัวไปหน่อย
ป้า ดู ดึงมาไหนเจอ
หืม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 อืม
เดี๋ยวกินกะปิเนาะปลาเนาะ ปลาทูน
ยังวะ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาไล่ไล่
เดี๋ยวมั้ง รอ
บ่ง บอกเลย
มงขยะได้มันตายไป
เบิ่งให้มันดีๆก่อนนะ
หลีดออกมาสวยได้ไหม
หืม
หาเนี่ย ลงหัวไปยัง
อีกนะ
น้ำ
จ้ะ
น้ำ นี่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  ซื้อฟัง ไข่ มีแนวตัก
แม่แม่ จะทอดไข่แล้วเห็ดให้มันเย็นแล้วก็ซับซับซับให้มันแหลกๆเอาไปปั่น เอาไข่ตุ้นแผ่นๆไปปั่นปนใส่ขาว
ให้น้องกินมันบ่
อืม ถ้าเคยเห็นเขาจะเอาเห็ดจ้ะ
น้องๆสนุกก่อน
มันกินมาได้
ไข่ในน้อยกินบ่ได้
เดี๋ยวเด็กไข่แดงตก
ดูเขาจะน่ะกินไข่แบบนี้นะ อะไร ย่างย่างเป็นแล้ว
อืม
พี่ปายมาก็กินได้เบิดเลย
เอา เกินไป
พี่ปายมากินทอดไข่ได้เลย
อ่ะปอก
มันบุบนแตกจ้ามาเลย
ไปได้ได้กินเลย แต่ไปหายังเนาะพ้นกับบ่ตกเฮ็ดกับบ่ออกโอ้
กินยัง
ให้แล้วให้แล้ว
พ้นกับบ่ตกเฮ็ดแต่ว่า
อืมนี่เพิ่งเอาไป
ย่างเกี่ยวเขาจ้ะ
นี่เพิ่งเอากันคน จะพ้นโจกมันก็ออกเฮ้ย
เบิ่งเขาน้อยบ่ เขาน้อยนึง เบิ่งแม่เบิ่งฮะ พอมันสิแอะนะหยุดก่อน
บอกไปดูตัวสองตัว ฮะบอกไม่สองตัว
โน่โน่บ่เอาก็บ่ เบิ่งเบิ่งนิ้วมือข้างนี้คือไข่ ยังกัดนิ้วมือกัดเลย
มีปวกมาเป็นบาท
ดีแล้ว
ดีแล้ว
เป็นมีปวกมาคือเป็นบาท
อืมผักกินกระฟองบ่า
ความเจ็บเจ็บเอง
วันนั้นขี้ดื้อแบบนี้
ทั้งวัน
ก็ได้ได้ดื้อนะตัวฉลาด
อืม มันยังมองมาบันนี้มันเลย
นี่ว่าบ่ดื้อมันดื้อ มันบ่ฉลาด มันฉลาดเกินแล้วบักหน่อย
มาอยู่พ่อมา
เบิ่งไก่ติ๊กเลย
หนึ่งไก่ปะ
ติ๊ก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 เลย
ไก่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 ติ๊กไก่ติ๊ก
เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งไก่เลย ไปเบิ่งไก่ไปเบิ่งไก่
ไม่ใหญ่หมักมึงเป็นไก่
ไก่ไก่ ไก่นะ ตัวกระติ๊บค้ามผูตัวดำๆเลยเนาะ
สีปั้นลงเนยวะ
อืม มันปันกันกิน น้องเฮ้ยแต่กินดูอยู่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง จังหวัดใจละง่วงเลย
โอ้บ่เห็นมาซับ
กูลงหัวเลย
จะกันไปใช้ไปลงหลุมเลย
บ่จะมันสิมาทางพี่ ปลูกแม่มันเข้มควร
เจ้าเดินแหล้ว
เลือกพี่เธอ
ยังเอาค่ายมีตะข่ายตะนาง
เบิ่งสองก่อน
กระติ๊บมาทำนั่นนั่นนะ เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบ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 
ระวังเด้อมันเหนื่อยง่าย
มีบอกว่า
สองก่อนเพื่อเพื่อจะได้เครื่องมา
เหนียวบอกทำโต
บอกว่า
เห็นอยู่
ถ้าจะเห็นจะเห็นสองผัก
ยางไปบนขางเฮือนนี่กูว่ามันสิไปทางใดทางนั้น ยางไปบนขางเฮือนนี่ก็เห็นแหละ ไปส่องทางนี้มันก็บังปากกล้วยแล้วไปเบิ่งขางเฮือนทางพี่
ทำไมอะไรอะไรติ๊กอ่ะติ๊กอ่ะติ๊กอ่ะ
มันแข็ง
เอา กินหลอดกับปั้นกันบอกกินหลอดเพิ่น
อืม
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ตลาดบ่มาซ้ำ
ชมที่ได้กับบ่มาเกี่ยชมหน้า
กินเบิดได้หยุดก่อน
ยา ยาหยอดอัน
หยุดก่อนยังกินบ่เบิด
ตะงัวซื้อซื้อน้ำตาดาว เขาไปแทะกับผู้จักเนาะ
ก็ได้
เขาขายสามสิบพัน
ปิดไว้ละ
อืม
เขามาขายยาเขาทานเห็น มันกำหน้าค่ะ เขาขายยางัวคนเขาเจ็บตาเด้เดี๋ยวนี้
เจ้ามาแล้ว
เออเพิ่นก็หยอดเสร็จแล้วเช้า
มีเรื่องนะมันเจ็บแฮงเนาะ
เออ
งัวน้อยนะมันเศร้าแล้วแม่นบ่
มันน้อยมันจับบ่ได้ เป็นอะไรได้เป็น
ไปหยัง
มันกินนมก่อนบ๊ายบายมันก็แหละ
คือให้อยากหัก
มันก็บายอยู่ว่ามันก็ได้
ให้เรียกว่าอีหยัง เออว่าไปสิได้
อืม
ได้ยินว่าอีหยังมัน
เหรอมัน
จริงหน่อยมาทำนั้นนะ
ยกคาคอให้ที่
เจ็บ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 อ่ะดูด้วยดูด้วยดูดูดู
คาคอไว้เลย
ดูดู
มาหน่อยนะนอนบ่กองกันอยู่บ่
อืมพูดเลาะเลาะอยู่ ดูด้วย ดูด้วย แล้วคุณเขาบริยาเขาบริบริรู้เลยอยู่
เขาเล่นข้างกินข้าวกับยัง
มาเรื่องกินข้าวกับ
คุยผิวแล้วมันนี่ ดีด้วย
กับ
ดูด้วย
แกงเห็ดเพาะภาษากินแกง
ดูด้วย
ห้ามบุญ
ดีด้วยด้วย
ห้ามฟังห้าม
มันบ่กินไก่อีปุ้ยได้ถ้ากินไก่อีปุ้ยมันปลาให้เบิดสองสามกองเลย
ข้างกินข้าวกับยัง
โอ้ยจะแม่เห็น
กินข้าวกับ
เมื่อคืนนี่อีปุ้ยนำสองสามกอง
ขึ้นนะ
วันนี้กินข้าวกับ
กิน
บ่กินในหม้อก็บ่กิน
กินข้าวกับ
ก็ยังหายมา
ปลาหมึกแล้วก็ไข่
บรรยากาศหอดมาอีปุ้ย
จะค่อยแล้วเอามาหาหา
มันทงยาง
แต่ก็ว่าเอามาจากบ้านที่ว่า
มันค่อยปุ้ยมันบอกได้บ่
บ่ใกล้ปลาให้อีปุ้ยเบิด
แม่เจ้าละ
มันเป็นยังวะ
ใจนะ
ที่มันจ่อยแล้วก็เลยปลาให้กิน
เอามาให้ก่อนนะ
อ่ะ กิน นั่นเห็นเขาป้ากินขี้ไม้ก็ได้อีปุ้ยก็ได้
อีปุ้ย ไปกินข้าวนะ
ไปกินเป็ด เบิ้งเบิ้ง
เจ้ยบอกกินข้าว
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
สิไปญาติบักอันไหนอีแหละ บักที่โดกสิปลาอีกเลยเด้อไปแม่
มันขี้ดื้อ
ปุ้ยนะสิ
เออ ของตัวเองผัดปลาเลยสิไปญาติบักที่โดอีกเลยเห็นเขาปลาให้กินเนี่ยบ่อยาก บ่อยากกินของตัวเอง กินจากเบิดแล้วผัดยาเลย กินโดกินอ่ะกินกิน
กินอยู่ดีเด้อ
ก่อน
ไปไปเลย
ลุกเลยเหรอ
คุณลูกบอกคุณได้หากระยาง
โอ้ยมากทรงว่านอนเถอะ
นอนนี่เลย
<laughs>
โอเค
ให้บอกมาถ่ายรูปก่อน
ลุกด้วย
เอามาหน่อยเลยพ่อย่า
เฮ้ย เก่งหางเชย
มาหน่อยออกมาบ่
ใช่ไหมครับ
อยากแล้วหัน
อยากนะฮะ
สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าด้วยปะลุงสบายดี
เอาละจะไล่เป็ดออกให้มันมากินด้วยไหม